อามิ เอ
เฮ้
<laughs> วันนี้อยู่ที่ไหน
หัวหัว
วันนี้อยู่ที่ไหน
สวนลุม
ทำอะไรอยู่
กำลัง ถีบเรือ
ก็มา ถีบเรือ
ถีบเรือบังคับทิศทางไม่ค่อย ตรง
สวยอยู่
อากาศร่มรื่นเนาะ มีปลาด้วยปลากระโดด
ฝนไม่ตกด้วย ไหน
ตุ้ม
<laughs> นี่บรรยากาศ มีนก
ก็มาออกกำลังกายกันเยอะเนาะ
อืม
ดูคนที่นี่สดชื่นมาออกกำลังกายแล้วสุขภาพแข็งแรง
เป็ดมีเป็ด
เดี๋ยวเนาะ
อืม ไปตรงนู้นอีกอะ โอเคไปแล้ว